อ่ะก็สวัสดีครับอ่ะวันนี้จะมา เออคุณจิมมี่เขาเป็นป่วยโรคเออเขากินเออ กินยาหมาหลับไปนะครับเขาเลยเป็นอาการแบบนี้นะครับ ใช่ไหมจิมมี่จิมมี่ อ่ะเจอ เอามาก่อนเอามาเอามาปิดก่อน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  อ่าเอาออกไปกันแล้ว อืออือจิมมี่ออกไปอ่ะจิมมี่จิมมี่อย่ามองนะ อ่านี่ก็คือจิมมี่สองนะครับจิมมี่สองใช่ไหมจิมมี่จิมมี่เออต่อยต่อยหน้า อ่ามันดูส่วนของ นี่กันมั่งนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเออ โครงกระดูกนะครับอ่านี่ก็สีชมพูเขาเรียกว่าปอดนะครับนั่นก็ข้างในนั้นเดี๋ยวจิ้มไปเรียกว่าหัวใจนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าตานะครับ ตา ก็นี่เรียกว่าหูนะครับ หูแล้วก็ นี่ก็เรียกว่าผ้ามันผ้าปากกันปินปากครับถูกนี่ก็เออ ไม่ฟังแม่งเลย อ่าเริ่มด้วยอ่ะ อันนี้คือ เออ ค้อนนะครับค้อนกิ้วกิ้วมามาแล้วจับค้อนก่อนนะระดับแรก เจอจับสิ จับเออจับไปแล้วอ่าแล้วก็ทำการจิมมี่ครับพร้อมยังครับ อ่าเขาพร้อมแล้วนะครับ เอาเลย ครับไปเลยอือ เออเออเงาะเหล็กเอ้ยเงาะกระดูกออกมาครับ จิมมี่
Oh, what have I done?
จิมมี่เขาเออเขาบอกครับไม่เจ็บครับเขารู้สึกว่าเขาว่าสบายขึ้นนะครับ จิมมี่ใจเย็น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 โอเคนะ อ่า ขวดล้างครับปอดครับ เขาไม่ได้สูบบุหรี่นะครับอ่าไม่สำคัญนะทิ้งไป เออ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 เจอหยิบที่อะไรนะ เออมือเป็นอะไรนะ เออหยิบหยิบ หยิบได้ไหมเนี่ยเออเออหยิบ เออ เฮ้ยหยิบไม่ได้เหรอเออได้แล้ว ทิ้งไป ทิ้งอ้าว ทิ้งไป อ่าแล้วก็กวาดล้างอ่ะ เอาออกมา โครงกระดูกไม่สำคัญนะครับเอาออกไป ออกสิโว้ย ออกไปไม่สำคัญนะครับแล้วกระดูกแข็งแรงดี ออกไป จับ อีไอ้โครงกระดูกเหี้ยออกไป ออกมาครับ ไปแย่อ่าเอ้ยอันหนึ่งเนียนนะมึงอ่ะ เอาไปกินซะ แดกยาหมาหลับเหรอ เอาขึ้นมาดิเฮ้ยเอาเอา เอามานี่ อ่าจิมมี่เอาไป อ่านี่ก็คือหัวใจนะครับหัวใจนะหัวใจจิ้ม จิ้ม จิ้มมันใช้ได้อยู่อะ ใช้ได้อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนหัวใจนี้ครับเปิดไว้ก่อนเออจะเปิดเปิดไว้เออ เอ้ยยา กลับเข้าไป อ่าแล้วก็ทำการเอาที่ออกเหล็กมานะครับหยิบไป หยิบมา หยิบหยิบดิ หยิบมา ตัดแม่งครับ เย้ เย้ ตายเลยอ่ะเฮ้ย แอน แอนเอาเฮ้ยแอนแอน อ้าว อ่าคุณเราผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับอ่าจิมมี่เขาไปดีนะครับสวัสดีครับ